สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันนะคะ หัวข้อวันนี้ก็เกี่ยวกับแนวความรักความรักหน่อยนะ หัวข้อวันนี้คือ คนคุยคนนี้จริงจังแค่ไหนนะคะ คนที่คุณกำลังคุยอยู่ตอนนี้เขาจริงจังกับคุณแค่ไหนนะ เขาคิดยังไงกับคุณ มองคุณยังไง แล้วจริงจังกับคุณแค่ไหนนะไพ่ของแม่หมอมีอยู่2กองนะ กองแรกคือสีแดง กองที่2คือ สีทองนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกได้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่เลือกไพ่กองแรกกันก่อนนะคะ คนคุยคนนี้จริงจังแค่ไหนนะ คิดและมองคุณอย่างไร ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่ง กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ มาดูกันดีกว่า คนคุยคนนี้จริงจังกับคุณแค่ไหน คิดยังไง มองคุณยังไง เจ็ดไม้เท้า The Chariot คู่ของคุณน่าจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะอาจจะเป็นต่างศาสนาต่างวัยก็ได้ แลดูเขาจะเป็นผู้ที่มีความพยายามนะ มีความพยายามที่จะ อะไรอะ ที่จะแสดงออกหรือพยายามที่จะติดต่อสื่อสารถึงคุณ แม่หมอว่าเขามีความกระตือรือร้น มีความที่จะแสดงออกให้เห็นถึง ความจริงใจหรือความที่อยากจะจีบคุณอ่ะให้คุณได้รู้อะค่ะ ไม่ใช่แบบประเภทแบบเช้าไปเย็นหายอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าแม่หมอมองว่าความสัมพันธ์ของคุณอะดูมันจะไม่ได้ราบรื่นสักเท่าไหร่ไหม ดูเขาจะเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างจะ โกรธง่ายหายเร็ว พอๆกับอารมณ์คุณนะคะแม่บอกว่าพอๆกันนะ ตัวของเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะอารมณ์ร้อน อารมณ์ที่หงุดหงิดง่าย เขาอาจจะมีความพยายามที่อยากจะเดินทางมาหาคุณ แต่ด้วยมันอาจจะติดสภาวะบางอย่างที่มันเหตุฉุกเฉินแบบที่มันเกิดปุบปับอ่ะ มันอย่างเช่นเกิดภัยพิบัติ เกิดสงคราม เกิดการทะเลาะกันปุบปับขึ้นมา ไม่ว่าจะภายในเรื่องส่วนตัวของเขาหรือเรื่องของหรือกับคุณก็แล้วแต่นะ มันมีเหตุเขาเรียกว่าเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นในระหว่างความสัมพันธ์คุณกับเขา คู่ของคุณเนี่ยเป็นคนที่ รูปร่างดูจะสูงใหญ่อยู่นะ ดูจะสูงใหญ่สูงโปร่งนะ The Justice เหรอ เอ๊ะ เป็นไปได้ไหมว่า ระหว่างคุณและเขาอะ ไม่ว่าตัวคุณหรือตัวเขาอะอาจจะเป็นผู้ที่เคยมีความสัมพันธ์กับคนเก่าอยู่ไหม แล้วอาจจะกำลังรอการหย่าร้างอยู่หรือเปล่า รอทำเรื่องหรือว่ากำลังมีปัญหากับคนเดิมอยู่ ซึ่งยังใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาอยู่ ถ้าไม่เป็นตัวคุณก็อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้เนาะ มันเหมือนกับรอเวลาให้เขาเคลียร์ปัญหาต่างๆ ให้มันจบสิ้นก่อน The Justice มาเนี่ยแม่หมอมองว่า เขามีความจริงใจนะ มีความที่อยากจะจดทะเบียนกับคุณอะมีความที่อาจจะอยากอยู่ร่วมกับคุณ แต่ด้วยอุปสรรคในการคบหาปัญหาในการคบหาดูมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย บวกกับอารมณ์เขาอาจจะค่อนข้างจะอารมณ์เหมือนพวกไบโพล่าสักหน่อยไหมอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์เอาแน่เอานอนไม่ได้อะค่ะ แต่ถ้าเกิดอารมณ์เขาเป็นแบบนี้คุณอาจจะต้องเป็นผู้ที่ปล่อยวางเยอะๆก็ได้นะ บางทีเขาอาจจะพยายามอยากจะเดินทางมาหาคุณแล้วแหละ แต่ว่ามันจะมีเหตุสุดวิสัยดีกว่า ที่ทำให้ขวางกั้นอย่างเช่นโอ้โหเจอแบบ ทำอะไรจะต่อวีซ่าทำพาสปอร์ตใช้เอเย่นทำแล้วถูกโกง หรือว่ากำลังจะมาเกิดเรื่องฉุกละหุกกับฝั่งโน้นยังมาไม่ได้ มันมีเหตุบังเอิญมากมายที่ทำให้มาไม่ได้ แล้วอาจจะทำให้คุณกับเขาอะ ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกันได้ง่ายนะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นยังไงก็ ค่อยๆคบค่อยๆคบแล้วก็ดู เขาเรียกว่า คุยปัญหากันนะคะว่าเอ้ยทำไมถึงยังมาไม่ได้ มันมีอะไรกันนะคะ อย่าใช้อารมณ์แล้วต่างคนต่างคิดนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะไปกันคนละทางได้นะ ด้วยต่างฝ่ายแม่หมอมองว่า ต่างก็อารมณ์แบบ อารมณ์ร้อนน่ะ อารมณ์ถือทิฐิ พอๆกัน พูดง่ายๆว่าขิงก็ราคาก็แรงนั่นแหละนะ Queen of Cup คุณเขารู้ว่าคุณน่ะรอคอยเขาอยู่ <laughs> รอคอยเขาอยู่ จริงหรือเปล่า คุณก็ลองถามตัวคุณเองว่าคุณรอคอยเขาอยู่จริงไหม ถ้าคุณรอหรือเปล่าไม่รู้ แต่เขาคิดว่าคุณยังรอคอยเขาอยู่ เขาเชื่อมั่นอย่างนั้นนะคะ ว่าคุณรอคอยเขา แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อย เป็นผู้หญิงที่สวยงามในความรู้สึกของเขานะ Queen of Wands นี่เขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งด้วย เป็นสาวเก่ง สาวมั่น สาวสวย เขาเรียกว่าเก่งทั้งงานในบ้าน เก่งทั้งงานนอกบ้าน พูดง่ายๆว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดูจะ perfect สำหรับเขาเลยแหละ สำหรับเขาเลยนะ Hanged Man แต่ก็ไม่รู้ว่ามันมีสภาวะปัญหาอะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ทั้งฝั่งคุณก็ดี ทั้งฝั่งเขาก็ดี ทำให้ความสัมพันธ์ มันยังไม่ได้คืบหน้าทั้งที่เขาอยากจะชัดเจนอยากจะคืบหน้าแต่มันมีปัญหาอีนงตรงนางเข้ามาเต็มไปหมดเลยอะ แม่หมอแนะนำนะคะว่าให้เปิดอกคุยกันนะคะอย่าต่างฝ่ายต่างที่จะคิด คิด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 ไปเองอะคือเวลาคนเราคิดไปเองเนาะอารมณ์มันจะพาไปได้หลากหลายแบบอะซึ่งสิ่งที่เราคิดนะบางทีมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเสมอไปไง ดังนั้นมีอะไรให้เปิดอกคุยกันน่าจะดีกว่านะเขารู้สึกอึดอัด บางทีคุณอาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อนไหม อารมณ์แบบ เจ้าอารมณ์อะค่ะมันทำให้เขาอาจจะรู้สึกอึดอัดในอารมณ์ของคุณด้วยก็ได้นะคะถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนั้นถ้าไม่ใช่ตัวเขาที่เป็นอารมณ์แบบนี้นะถ้าเป็นตัวคุณคุณก็ลองดับอารมณ์คุณสักหน่อยนึงแต่ถ้าเป็นอารมณ์เขาที่เป็นแบบนั้นนะคุณอาจจะต้องวางเยอะๆอะค่ะมันอาจจะเป็นลักษณะการเปลี่ยนอารมณ์ค่อนข้างจะยากเนาะ เก้าดาบนะสภาวะนี้เขาอยู่ในสภาวะที่คิดมากไม่แน่ว่าคุณกับเขาอาจจะกำลังทะเลาะกันอยู่ก็เป็นได้ ทะเลาะกันทะเลาะอะไรก็ไม่รู้มันจะมีเรื่องให้ทะเลาะเยอะแยะเลยเจ็ดไม้เท้าอะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็ทะเลาะกันได้แล้วตลอดเวลาเขารู้สึกเครียดเขารู้สึกอึดอัดจริงๆแล้วเขาอยากจริงจังในความสัมพันธ์นี้นะแต่มันเป็นเหตุสุดวิสัยแล้วคุณก็ไม่เข้าใจไงพอมันไม่เข้าใจมันก็เลยทำให้เขารู้สึกอึดอัดรู้สึกเครียดมากๆเลยในความสัมพันธ์ตอนนี้ หกถ้วยหกถ้วย10เหรียญ เขาน่ะอยากอยู่เป็นครอบครัวกับคุณนะ อยากสร้างฐานะ อยากอยู่กันเป็นแบบเหมือนกันอะไรพ่อแม่ลูกเหรอ พ่อแม่ลูกอยากอยู่กันแบบมีความสุขอยู่กันแบบ ความรักแบบโรแมนติกบ้างอะ บางทีแม่หมอมองว่าความรักคุณกับเขาอ่ะมันเป็นความรักแบบขิงก็ราคาก็แรงตลอดเวลาไหมคะแต่จริงๆเขาต้องการความสัมพันธ์ที่ความสัมพันธ์แบบคิกขุคิกขุบ้างอะโรแมนติกบ้างนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ซีเรียสนะ คุณก็ลองปรับคำพูดปรับอารมณ์นะคะยิ้มแย้มแจ่มใสคุยเล่นกับเขาบ้างเนาะ แต่ถ้าอารมณ์เขาเป็นแบบนี้เนี่ยคุณก็อาจจะต้องเหมือนกับเข้าใจเขาเยอะๆเขาอาจจะมีเหตุมีการมีงานที่ค่อนข้างจะเครียดเลยทำให้เขาเป็นผู้ที่หน้าเคร่งขรึมตลอดเวลาก็เป็นได้นะ แต่ในใจจริงๆแล้วแม่หมอมองว่า เขามั่นคงนะดูเขารักคุณนะคะดูเขาอยากจะ เคลียร์ปัญหาอะไรให้มันจบๆไปอ่ะเพื่อที่จะได้อยู่กับคุณอ่ะได้อยู่กับคุณแบบโรแมนติกอยู่กับคุณแบบมีความสุขอ่ะไม่ใช่อยู่กับคุณแบบอยู่ในสภาวะที่มันเครียดและกดดันตลอดเวลาเนาะThe Magician The Magician The Sun คู่ของคุณเนี่ยแม่หมอมองว่าเป็นคนที่หยิ่งทรนงทิฐิอ่ะเขาเรียกว่าหยิ่งในศักดิ์ศรีตัวเองพอสมควรแล้วคู่คุณน่าจะเป็นคนที่ถ้าไม่อยู่ในสายเกี่ยวกับคนมีสีนะก็เป็นคนที่ ทำงานในระดับสูงๆเป็นคนมีหน้ามีตามีชื่อเสียงโด่งดังอ่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะไพ่สลับตัวตนได้ แต่คู่ของคุณมีความจริงใจมั่นคงกับคุณอย่างมากเจ็ดถ้วยเขามีการวางแผนชีวิตวางแผนอนาคต ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ เป็นครอบเป็นครัวเขาสร้างแผนไว้แล้วแหละ ถ้าเดินทางมาหาคุณถ้าเคลียร์ปัญหาเสร็จเดินทางมาหาคุณแล้วนะเราจะไปปลูกบ้านอยู่ด้วยกันเราจะไปร่วมทำธุรกิจด้วยกันเราจะอยู่ด้วยกันอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นคือเขามีการวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วแหละเพียงแต่ว่าเขาเป็นคนไม่พูด <laughs> พอเป็นคนไม่พูดอ่ะมันก็เลยทำให้คุณน่ะ ไม่เข้าใจตัวตนที่แท้จริงของเขาอ่ะ มันก็เลยเกิดเป็นอะไรเป็นช่องว่างเหรอช่องว่างของความเข้าใจเกิดขึ้นดังนั้นถ้าตามหน้าไพ่นะแม่หมอมองว่าคนคนนี้ เขามีภารกิจเยอะมีธุรกิจเยอะมีคนที่ต้องดูแลเยอะ ปัญหามันก็เลยเยอะบวกกับเขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นคนที่มีครอบครัวขนาดใหญ่อะมีลูกมีหลานเยอะอะแล้วแม่งเดี๋ยวต้องแบ่งมรดกทรัพย์สินอันนู้นอันนี้ทำพินัยกรรมอย่างนู้นอย่างนี้คือมันจะมีปัญหาเยอะแยะมากมายอะ ในครอบครัวของเขาอะ ซึ่งเขาจะต้องเคลียร์ปัญหาตรงนี้ให้จบสิ้นก่อน ถ้าเคลียร์ปัญหาจบปุ๊บเนี่ยเขาจะมาอยู่กับคุณมาปักหลักฐานอยู่กับคุณอาจจะมาจดทะเบียนอยู่กับคุณเลยนะและอยู่กับคุณเหมือนสร้างอาณาจักรเล็กๆอยู่ด้วยกันอะ อย่างมีความสุขเขาคาดหวังอย่างนั้นและเขาคาดหวังว่าช่วงที่เขากำลังรอเคลียร์ปัญหาเหล่านี้อยู่เนี่ย คุณจะยังคงรอเขาอยู่คุณจะยังคงมั่นคงต่อเขาเพียงผู้เดียวอ่ะ เนาะ ยังไงก็อยู่ที่ตัวคุณเป็นผู้ตัดสินใจนะแต่ถ้าตามหน้าไพ่นี้แม่หมอมองว่าเขาจริงจังกับคุณนะและเขาอึดอัดมากทุกครั้งที่คุณไม่เข้าใจเขาหรือว่ามีการทะเลาะกันหรือว่าเขามีปัญหาแล้วไม่สามารถที่จะติดต่อคุณได้หรือไม่สามารถที่จะมาอธิบายให้กับคุณอย่างทันท่วงทีได้มันสร้างความไม่เข้าใจอ่ะ ระหว่างคุณกับเขาเกิดขึ้น ยังไงถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คุณก็ลอง ค่อยๆคุยอะค่ะค่อยๆเปิดอกคุยกันว่าอะไรยังไงมีปัญหาอะไรยังไงอะค่ะแต่ในความฝันในความจินตนาการก็ดีในความ การวางแผนชีวิตของเขาก็ดีเขามีคุณเขาจะมีคุณเป็นครอบครัวมีคุณเป็นครอบครัวนะคะอาจจะมีเกณฑ์เรียบร้อยเสร็จแต่เขาจะจดทะเบียนกับคุณแล้วก็อยู่กับคุณนะคะจนแก่จนเฒ่าแหละ โอเคเนาะสำหรับคน เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนี่ยคนคุยคนนี้จริงจังกับคุณนะมีความพยายามที่จะรักษาคุณเอาไว้และจะมีคุณอยู่ในที่สุดของชีวิตเขานะคะหลังจากที่เขาเคลียร์ปัญหาของเขาเรียบร้อยหมดนะอ่ะโอเคนะก็สุขสมหวังในความรักเนาะ ต่อไปอ่ะเรามาดูคนที่เลือกหน้าไพ่กองที่สองกันดีกว่าค่ะ คนคุยคนนี้จริงจังกับคุณแค่ไหนนะคะ หนึ่งเหรียญเงิน <laughs> เงิน หนึ่งไม้เท้า หนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้า The World แม่หมอว่าคนคนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอไพ่อีกสักใบหนึ่ง แลดูคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่สนใจในเรื่องของ ลาภยศเงินทองความสะดวกสบาย เน้นในเรื่องของธุรกิจการเงินเป็นหลักนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่อีกสักหน่อยนะดูความรักระหว่างคุณกับเขาดูจะจืดๆชืดๆเนาะ ดูเขาไม่ค่อยจะแสดงออกอะไรดูเขานิ่งๆในความสัมพันธ์นะแม่หมอมองว่าเขายังไม่ได้มีความรู้สึก อยากจะผูกมัดกับคุณ ยังไม่ได้มีความรู้สึกต้องการในเรื่องของครอบครัวนะคะเขายังรู้สึกอยากจะเรียนรู้ประสบการณ์อยากจะเจอผู้คนอีกมากมายอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นในสมองเขาอะยังมีสิ่งที่เขาจะต้องทำอีกเยอะแยะโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองเขายังเพียรพยายามที่จะ แสวงหางานแสวงหาชีวิตแสวงหาประสบการณ์อยู่นะคะ ยังไม่ได้ ปักหลักยังไม่ได้แน่วแน่มุ่งมั่นว่าจะต้องคบกับคุณอย่างจริงจังจะต้องทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะตอนนี้เขากำลังมองว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อ ธุรกิจและเงินทองเงินในกระเป๋าเขาอยู่นะแม่หมอว่านะ10ถ้วย แฮงแมนเขายังไม่พร้อมเขายังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวกับใคร อาจจะเป็นเพราะหนึ่ง เขาอาจจะมีภาระมากมายอยู่ก็ได้นะคะมีภาระมากมายที่จะต้องดูแลและต้องใช้เงินเยอะสองเขาอาจจะเป็นผู้ที่มีสุขภาพที่มีปัญหาอยู่ยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัว อาจจะต้องไปรักษาสุขภาพอยู่ก็ได้สามก็คือเขามุ่งเน้นแต่ในเรื่องของธุรกิจอะ ธุรกิจอย่างเดียวเลยนะเวลานี้ ห้าดาบห้าดาบแม่หมอมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ไม่เคยสมหวังในความรักหรือเขากำลังเจอสภาวะแย่ๆอยู่นะคะ เขาอาจจะกำลังมีปัญหากับครอบครัวคนเดิมเขากับคนรักคนเก่าหรือเพิ่งจะเสียความรู้สึกในเรื่องของความรักมาแมป แล้วมันทำให้สภาวะจิตของเขาตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวใหม่ ถ้าหากว่าคุณคบคนนี้คุณอาจจะกลายเป็นตัวแทนเขาได้อะเป็นแค่ตัวแทนในความรู้สึกที่ช่วงแบบเหงาเหงา อะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนความรักความต้องการนะคะ ที่แท้จริงนะห้าถ้วยเนี่ยเขายังจมปลักอยู่กับความเศร้า เขายังจมปลักอยู่กับอดีตแสดงว่าเขาเคยทำอะไรผิดพลาดในชีวิตเคยผิดหวังในชีวิต มาก่อนแล้วสภาวะจิตของเขาอ่ะมันยังจมปลักอยู่กับคนเก่าความทุกข์ครั้งหลังที่ผิดพลาดไปที่สูญเสียไปก็แล้วแต่นะคะ ดังนั้น ในเวลานี้สภาวะจิตเขาคือเขาแค่ต้องการเหมือนคนคุยคุยแล้วเขารู้สึกดี โดยเฉพาะเขาต้องการคนที่จะร่วมทำธุรกิจหาเงินหาทองกับเขาได้นะคะเขายังไม่ได้ต้องการคู่ชีวิต นะใจเขาอะยังไม่เปิดหนึ่งใจเขายังไม่เปิดสองก็คือเขายัง ต้องการในเรื่องของธุรกิจเงินทองเป็นหลักถ้าเขาจะคบกับใครสักคนเขาอาจจะมุ่งเน้นในเรื่องของเงินเงินทองทองนั่นหมายความว่าเขาอาจจะมองหาเศรษฐีนีมองหาเจ้าสัว คือชีวิตเขาน่าจะไม่เคยเจอรักแท้มานะคะผิดหวังโดนหลอกโดนลวงซ้ำซากหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้เขาไม่บูชาความรักอะแต่เขาเป็นผู้บูชาเงินอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าเขาจะคบใครสักคนหนึ่งอ่ะเขาจะคบที่ฐานะเป็นหลักเป็นสำคัญ เขาจะไม่คบที่ความรู้สึกเพราะเขามองว่าความรู้สึกรักแท้เนี่ยมันอาจจะไม่มีในโลกนี้เลยก็ได้ ฮะดังนั้นอ่ะ ถ้าจะถามว่าเฮ้ยเขาจริงจังกับคุณแค่ไหนแม่บอกว่า ไม่อะค่ะตัวเขาเองเขายังไม่มีจุดยืนอะไร ยังไม่ได้มีความรู้สึกตรงนั้นนะคะ The Death The Death มาเลย ใจเขายังมีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่นอยู่เลย เหมือนคนเพิ่งจะอกหักแล้วคนที่อาจ จะจมปลักในรักครั้งเก่าอ่ะการที่เขาจะฟื้นหรือหลุดออกจาก ความทุกข์ตรงนั้นอ่ะแม่หมอว่าใช้เวลานานนะดีไม่ดีอาจจะไม่สามารถหลุดออกจากความทุกข์ตรงนั้นได้อ่ะ คือลักษณะสภาวะจิตแบบนี้นะ Hanged Man เอ่ยห้าดาบเอ่ยห้าถ้วยเอ่ย The Death ตามมาติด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 กันอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะ บางคนทั้งชีวิตก็หลุดจากคนเก่าหรือความสัมพันธ์เก่าๆหรือความทุกข์ระทมเก่าๆออกมาได้ยากมากได้ยากมาก นอกเสียจากว่า คบไปคุยไปทำผลประโยชน์ธุรกิจร่วมกันไปแค่นั้นนะสำหรับเขาก็คือโอเค บางทีอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับความทุกข์ ที่เขาเคยเจอมามันก็อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพที่เขายังจะต้องใช้เงินก้อนจะเป็นสุขภาพตัวเขาหรือสุขภาพคนในครอบครัวก็ดีที่จะต้องใช้เงินขนาดก้อนใหญ่เลยในการรักษาดังนั้นเขายังไม่มีอารมณ์จะมาสนใจในเรื่องของความรักเขาสนใจแต่หาเงินหาทองมารักษา สุขภาพไม่ว่าจะตัวเขาเองหรือคนในครอบครัวเขาก็แล้วแต่เนาะดังนั้นตามหน้าไพ่ความรักตรงนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น Queen of Pentacles เขาต้องการเงิน เขาต้องการเศรษฐีนีเขาต้องการเจ้าสัวค่ะ หนึ่งเหรียญก็มาอันดับแรกเนาะ แล้วก็มา Queen of Pentacles ไม่จำเป็นต้องเอารักขอคนรวยๆค่ะเขาต้องการคนรวยไม่ต้องการรักแท้รักแท้ไม่มี ถ้าคุณเป็นเศรษฐีนีแล้วคุณเปย์เขาได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีแบบคาดหวังว่าเขาต้องรักคุณความรักจะต้องโรแมนติกอันนี้คุณคบได้ แต่ถ้าคุณจะไปคาดหวังจากความรักจากเขาเนี่ยอันนี้แม่หมอบอกว่าค่อนข้างจะยากนะคะ มันก็อยู่ที่คุณจะตัดสินใจนะว่าถ้าคู่ของคุณเป็นลักษณะแบบเนี้ยคุณยังจะคบเขาอยู่หรือเปล่าเหมือนเขามองว่าคุณเป็นเศรษฐีนีหรือคุณเป็นเจ้าสัวที่จะเปย์เงินเขาได้ที่จะช่วยเหลือการเงินเขาได้นะคะ เขาไม่ได้มองเห็นเรื่องของความรักอะไรเลยเนาะสองไม้เท้าเนี่ยเขายังมองหาความก้าวหน้ามองหาโอกาสตัวเองมองหาคนอีกมากมายเขาจะมองหาคนที่รวยที่สุดในชีวิตที่จะ มาช่วยเหลือเขาอะหรือไม่เขาก็จะคบเพื่อธุรกิจและเงินทองเท่านั้นนะคะเขามีเป้าหมายบางอย่างในชีวิตของเขาอยู่ดังนั้น เขาไม่ได้ต้องการที่จะปักหลักอยู่กับคุณในหน้าไพ่ของแม่หมอเนี่ยไม่มีเลยนะในเรื่องของความรักว่าจะเป็นครอบครัวกับคุณจะมาจดทะเบียนจะมาอยู่กับคุณนะมันไม่มีหรือว่าวางแผนชีวิตเป้าหมายกับคุณมันไม่มีเขามีแต่เป้าหมายตัวของเขาเองเขามองแต่อนาคตของเขาเองว่าอนาคตเขาจะไปทางไหนเขาจะทำอะไรยังไงคือมองแต่ชีวิตตัวเองอยู่นะคะไม่ได้เผื่อแผ่ถึงคุณเลยอ่ะดังนั้นถ้าตามหน้าไพ่แม่หมอถ้าใครที่ เป็นลักษณะแบบนี้แม่หมอแนะนำให้คุณ move on นะคะ move on ไปหาคนที่เขารักคุณจริงๆดีกว่านะคะ อย่าไป <laughs> ให้เขาไปอะไรอะ ไปรื้อฟื้น เยียวยาจิตใจของเขาและเขาพร้อมที่จะมีครอบครัวเมื่อไหร่ถ้าเขาเป็นคู่ของคุณวันหนึ่งมันก็จะจรมาหาชีวิตคุณเข้ามาในชีวิตคุณอยู่ดีแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยเขาก็จะหลุดออกไปแต่ทำหน้าไพ่ตามหน้าไพ่แลดูค่อนข้างจะยากนะคะเขาน่าจะบูชาเงินมากกว่าบูชารักนะคะคนคนนี้อ่ะก็ค่อยๆตัดสินใจนะคะเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ